สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามารับฟัง พระเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์โสพลด้วยกันนะครับ ให้เป็นพระพรกับพี่น้องครับอยากเชิญชวนพี่น้องใช้เวลาสงบในการอธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้าหยุดเทปไปก่อนตรงนี้แล้วเดี๋ยวพี่น้องอธิษฐานเสร็จก็กลับมาเปิดดูต่อนะครับ วันนี้เราจะดูด้วยกันจากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระสิริของพระองค์อยู่ทุกหนแห่ง พี่น้องครับมีความเชื่อกันว่าสดุดี บทนี้นะครับก็ยังคงเขียนโดยกษัตริย์ดาวิดนะครับเพราะว่าเนื้อหาในการสรรเสริญพระเจ้านั้นนะครับนะเป็นการยกย่องจาก จิตใจข้างในนะครับนะที่อยากยกย่องพระเจ้านะครับ ผมจะอ่าน ให้พี่น้องฟังช้าๆพี่น้องฟังแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาดูเนื้อหากันนะครับ สรรเสริญพระยาเวห์ จงสรรเสริญพระยาเวห์จากฟ้าสวรรค์ จงสรรเสริญพระองค์ในที่สูง ทูตสวรรค์ทั้งสิ้นของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ กองทัพทั้งสิ้นของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จงสรรเสริญพระองค์ ดาวทั้งสิ้นที่ส่องแสงจงสรรเสริญพระองค์ ฟ้าสวรรค์ที่สูงสุดจงสรรเสริญพระองค์ รวมทั้งน้ำทั้งหลายเหนือฟ้าสวรรค์ด้วย ให้สิ่งเหล่านั้นสรรเสริญพระนามพระยาเวห์ เพราะพระองค์ทรงบัญชาสิ่งเหล่านั้นก็ถูกเนรมิตขึ้นมา และพระองค์ทรงสถาปนาสิ่งเหล่านั้นไว้เป็นนิจนิรันดร์ พระองค์ประทานกฎเกณฑ์ซึ่งจะล่วงละเมิดไม่ได้ จงสรรเสริญพระยาเวห์จากแผ่นดินโลกเถิด เจ้าสัตว์ทะเลขนาดใหญ่และที่น้ำลึกทั้งปวง ไฟกับลูกเห็บหิมะกับหมอกลมพายุทำตามพระบัญชาของพระองค์ บรรดาภูเขาและเนินเขาทั้งปวงต้นไม้มีผลและไม้สนสีดาทั้งปวง สัตว์ป่าและสัตว์ใช้งานทั้งปวง สัตว์เลื้อยคลานและนกที่บินได้ บรรดาพระราชาของแผ่นดินโลกและชาวประเทศทั้งสิ้น เจ้านายและผู้ครอบครองทั้งปวงของแผ่นดินโลก และคนหนุ่มกับคนสาวคนแก่กับเด็ก ให้ทั้งหมดนี้สรรเสริญพระนามพระยาเวห์เพราะพระนามของพระองค์เท่านั้นที่ควรเยินยอ พระสิริของพระองค์อยู่เหนือแผ่นดินโลกและฟ้าสวรรค์ พระองค์ทรงทำให้ประชากรของพระองค์แข็งแกร่ง พระองค์เป็นที่สรรเสริญของผู้จงรักภักดีต่อพระองค์ของคนอิสราเอลผู้อยู่ใกล้พระองค์ สรรเสริญพระยาเวห์ พี่น้องครับ สดุดีบทนี้ไพเราะทีเดียวครับ สรรเสริญพระเจ้าถึง พระคุณ ในท้องฟ้า และ สิ่งที่ทรงสร้างใน แผ่นดินโลกและสรรพสิ่งทุกชีวิต เราแบ่งเป็นสองส่วนได้ข้อหนึ่งถึงข้อหกนะครับที่พูดถึงการทรงสร้างที่อยู่ในท้องฟ้าเมื่อเราคิดถึงในท้องฟ้าเนี่ยบางทีเราจะคิดถึงแค่สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตา ของเราแต่จริงๆแล้วจักรวาลนั้นกว้างใหญ่มาก เรามองเห็นดวงดาวเล็กเล็กๆยิบๆแต่นั่นอาจจะเป็น ดวงอาทิตย์ของ ระบบ จักรวาลอะไรสักจักรวาลหนึ่ง นะครับนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราเรา กำลังสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่จริงๆและผู้เขียนสดุดีบอกว่าจงสรรเสริญพระยาเวห์จากฟ้าสวรรค์ จงสรรเสริญพระองค์ในที่สูง ฟ้าสวรรค์หรือในที่สูงนั้น ก็ สรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เพียงองค์เดียวและพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งทูตสวรรค์ด้วย ทูตสวรรค์ทั้งสิ้นของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ กองทัพทั้งสิ้นของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ พระองค์มีกองทัพใหญ่ เป็นทูตสวรรค์ที่พระองค์ทรง ใช้ ให้ทำกิจของพระองค์ด้านโน้นด้านนี้ และให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่อยู่กับพระองค์นั้นสรรเสริญพระองค์ นี่แสดงให้เห็นถึงความเป็นพระเจ้าที่ดีพระเจ้าที่รักและห่วงใย องค์เจ้านายองค์พระราชาองค์กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่สูงส่งและดีดีต่อทุกชีวิตในฟ้าสวรรค์ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้สรรเสริญพระองค์ แม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนเป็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 นก้อนหินนะครับเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นะเป็นดาวนพเคราะห์หรือไอ้โทษครับเป็นอ่าเรียกว่าอะไรครับดาวอ่าที่มีแสงในตัวเองนะครับนะนะดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ก็จงสรรเสริญพระองค์ ดวงจันทร์นั้นได้ยืมนะครับนะรับแสงจากดวงอาทิตย์สะท้อนในเวลากลางคืนดวงอาทิตย์นั้นส่องในเวลากลางวัน <coughs> ขออภัยครับ ดาวทั้งสิ้นที่ส่องแสง จงสรรเสริญพระองค์ นะ ฟ้าสวรรค์ที่สูงสุดจงสรรเสริญพระองค์รวมทั้งน้ำทั้งหลายเหนือฟ้าสวรรค์ด้วย นะ บนแผ่นฟ้านั้นพระเจ้าตรัสไว้ว่าแยกน้ำไปอยู่ข้างบน และบนแผ่นฟ้านั้นมีน้ำจำนวนมหาศาลมากมาย ที่พระเจ้าให้เกิดระบบการ หมุนเวียนของน้ำจากโลกขึ้นไปและตกลงมากลายเป็นพรให้กับมนุษย์ทุกคนนะครับ ให้สิ่งเหล่านั้นสรรเสริญพระยาเวห์เพราะพระองค์ทรงบัญชาสิ่งเหล่านั้นก็ถูกเนรมิตขึ้นพระเยซูเจ้า พระเจ้าทรงตรัสและสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นนี่เป็นสิ่งยิ่งใหญ่จริงๆและพระเจ้าได้ทรงสร้างสรรพสิ่งนี้โดยพระวาทะของพระองค์ก็คือองค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง พระองค์ทรงสถาปนาสิ่งเหล่านั้นไว้เป็นนิจนิรันดร์ และประทานกฎเกณฑ์ซึ่งล่วงละเมิดไม่ได้ กฎเกณฑ์วิทยาศาสตร์ต่างๆที่เราเรียนรู้ในโลกนี้หรือในจักรวาล ล่วงละเมิดไม่ได้ครับเป็นกฎเกณฑ์ถาวรนิจนิรันดร์ที่พระเจ้าทรงวางไว้แล้วทำไมดาวิดเมื่อหลาย พันปีที่แล้วเขาสามารถรู้สิ่งเหล่านี้ได้พระเจ้าทรงเปิดเผย เพราะฉะนั้นสิ่งถัดมาดาวิดก็เรียกร้องครับจงสรรเสริญพระยาเวห์จากแผ่นดินโลกเถิด เจ้าสัตว์ทะเลขนาดใหญ่และที่น้ำลึกทั้งปวงดาวิดลงไปยังสู่ก้นทะเลก่อนเลยแล้วจากนั้นก็ขึ้นมาทันทีไฟกับลูกเห็บหิมะกับหมอกลมพายุทำตามพระบัญชาของพระเจ้า นะครับคือนะครับดาวิดกำลังพูดถึงทุกสิ่งเลยตั้งแต่ที่อยู่ลึกที่สุดจนถึงที่อยู่บนท้องฟ้าบรรดาภูเขาและเนินเขาทั้งปวงต้นไม้มีผลและไม้สนสีดาทั้งปวง บรรดาสิ่งมีชีวิตที่เป็นต้นไม้นะครับไม้ผลทั้งต้นไม้ที่ไว้เป็นไม้ยืนต้นนะครับภูเขาและเนินเขาทั้งปวงสัตว์ป่าและสัตว์ใช้งานทั้งปวงสัตว์เลื้อยคลานและนกที่บินได้สัตว์ทุกชนิดเลยครับตั้งแต่สัตว์ที่อยู่ในป่าสัตว์ที่อยู่ที่บ้านสัตว์ที่เลื้อยคลานและก็ถึงนกที่บินได้ล้วนให้สรรเสริญพระองค์ บรรดาพระราชาของแผ่นดินโลกและชาวประเทศทั้งสิ้นเจ้านายและผู้ครอบครองทั้งปวงของแผ่นดินโลกทั้งหมดโลกนี้เลยครับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดคนหนุ่มกับคนสาวเวลาที่แล้วก็คนแก่กับเด็กเมื่อพระคัมภีร์ใช้ภาษาแบบนี้ภาษาฮีบรูก็หมายถึงว่าทุกคนเลยนั่นเองนะครับ นะให้ทั้งหมดนี้สรรเสริญพระนามพระยาเวห์เพราะพระนามของพระองค์นั้นเท่านั้นควรเยินยอ จริงทีเดียวครับเพราะพระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งเลี้ยงดูและประทานพรให้ทั้งหมดจึงยังคงอยู่ได้ พระสิริของพระองค์อยู่เหนือแผ่นดินโลกและฟ้าสวรรค์ เรามองเห็นความสง่างามความสวยงามความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้พระองค์ทรงทำให้ประชากรของพระองค์แข็งแกร่งพระองค์ทรงเป็นที่สรรเสริญของผู้จงรักภักดีต่อพระองค์ ของคนอิสราเอลผู้อยู่ใกล้พระองค์สรรเสริญพระยาเวห์ ดาวิดสัมผัสได้ถึงความรักของพระเจ้าพิเศษต่อคนอิสราเอลที่พระเจ้าทรงเลือกสรร และเมื่อเขารู้จักพระเจ้าเขาจงรักภักดีไม่ได้หมายถึงพระเจ้าไม่รักคนอื่นในโลกนี้นะครับพวกยังทรงรักแต่เพราะพวกเราพวกคนเหล่านั้นยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าเราที่เป็นคริสเตียนก็ไม่ได้คนยิวครับแต่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่และพระเจ้าทรงสมควรสรรเสริญและเมื่อคนไหนที่จงรักภักดีต่อพระองค์พระองค์ก็ทรงรักและก็ห่วงใยแม้คนที่ไม่ได้จงรักภักดีต่อพระองค์พระองค์ก็ยังทรงรักและก็ประทานอาหารประทานน้ำประทานแสงแดดประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาเพื่อเขาจะรู้ว่าพระเจ้าทรงรักเขาด้วย แต่ถ้าเขาดำเนินชีวิตไม่ดีพระเจ้าก็จะตีสอนและลงโทษเขานะครับเวลานี้อธิษฐานด้วยกัน พระบิดาสรรเสริญพระองค์ถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงประทานสรรพสิ่งทุกอย่าง ล้วนรับพระพรมาจากพระองค์ให้สิ่งต่างๆเหล่านี้สรรเสริญยกย่องพระองค์ในทุกที่ทุกแห่งรวมทั้งตัวพวกเราเองด้วยที่จะยกย่องและเยินยอพระนามของพระองค์ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์เจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับเมื่อเราเป็นคนที่ได้รับพรจากพระเจ้าให้เราเรียนรู้ที่จะเหมือนกับเรียกว่าใช้คำว่ากตัญญูแล้วกันนะครับนะกับ พระองค์ผู้เป็นพระเจ้าที่เราสมควรจะเยินยอและยกย่องพระนามของพระองค์สันติสุขของพระเจ้าอยู่กับพี่น้องครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ